ครับสวัสดีสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้พามา ชม สวนอ้อยวาสนาที่อยู่ติดบ้านนะครับก็มีออเดอร์เข้ามาครับ ก็สิมา ตัดนะครับ ตัดไป คั่นให้ลูกค้านะครับออเดอร์ก็มามาเรื่อยๆครับ ก็บ่หลาย นะครับมื้อ เที่ยละ หกร้อยเจ็ดร้อยพันพันเงินนี่แหละครับ ผมก็สิมาตัดงวดก่อนผมก็ตัดไปแล้วนะครับ ได้ไปร่วมทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ นะครับ แล้วก็มีออเดอร์เข้ามาก็เฮาก็มาตัดนะครับ อ้อยมันเกิดดอกนะครับ เพราะว่ามันมันหลายตอแล้วนะครับ ก็บ่สมบูรณ์เท่าใดนะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่เพราะปลูกปลูกปล่อยนะครับ ตามมีตามเกิดนะครับ ปลูกปล่อย ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านยังบ่ค่อยมีเวลาดูแลมันเลยครับ นะครับ ก็พอได้ ผู้ใดสั่งมาก็พอได้ไปกินอยู่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เปิดรับออเดอร์นะครับ ก่อหนึ่งก็สิบลำ อย่างต่ำก็สองลำสามลำสี่ลำสิบลำนี่ครับ ตัดไป สองกอ กอหนึ่งอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่ สองสามกอนะครับ ตัดไปแล้ว นี่ก็สิมาตัดไปอีกประมาณจากสามกอผมสิไปเอาข้างในหมดแล้วครับ ว่าสิตัดซุ้มที่มันเป็นดอกก่อนนะครับเอาไปก่อนยานมันเบานะครับ ถ้าเบามามันสิบ่ได้ มันสิบ่ได้มันสิมันสิเบาแห้งโพด ครับ ชมสวนนะครับ สวนนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละนะครับ ปลูกไว้พอได้ ผู้ใดสั่งมาผมก็คั่นไปให้เพิ่นนะครับ บางเที่ยก็ไปทำบุญแน่เฮ็ดโรงทานแน่ ผู้นั้นผู้นี้ขึ้นบ้านใหม่มีบุญนั่นบุญนี่เพิ่นก็สั่งนะครับ สั่งเทื่อละพันเงินสองพันเงินห้าร้อยเงินผมก็เฮ็ดนะครับสองสามร้อยบาทผมก็เฮ็ดนะครับ เพราะว่ามัน ช่วงนี้อ้อยเฮาอ้อยเจ้าของยังมีนะครับ อ้อยเจ้าของยังมีนะครับ ก็พอได้เฮ็ดนะครับ ถ้าอ้อยเจ้าของเบิดแล้วมันก็สิลำบากจักหน่อยเขาก็ต้องลงลงทุนสูงขึ้นนะครับ นะครับ มันอยากหกจักหน่อยนะครับป่า เป็นป่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดให้ทางในนี่แหละออกไป มันอยากงออยู่นี่ยังงอครับ มันล่มนะครับ เบิ่งสวน นะ เดี๋ยวสิ ดำเนินการตัดแล้วครับให้ชมสวนอ้อยวาสนานะครับ ให้ ได้เรียนรู้ศึกษาไปนำกัน นะครับ ปีนี้ผมสิโละนะครับโละโละออกผมจะปลูกไม้นะครับส่วนนี้ นะครับ ก็ผมจะปลูกอยู่นี่นี่ครับแหล่งน้ำมันครับมันมีแหล่งน้ำนะครับ มีน้ำคลองอยู่กับเฮากับพอได้ สูบใส่นะครับแต่ตอนนี้บ่ได้สูบแล้วครับเพราะว่าเริ่มเริ่มได้ตัด ตัดจำหน่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาไปเอามีดเดี๋ยวตัดครับ ครับก็ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามนะครับกับน้ำอ้อยวาสนานะครับ ใคร สนใจเอาไปใช้บริการก็ ทักทายมาได้นะครับราคาเป็นกันเองนะครับ อ่า เท่าใดผมก็เฮ็ดส่งนะครับเพราะว่าอ้อยเขามีอยู่นะครับถ้าอ้อยเขาเบิดแล้วมันอยากมันอยากยากนะครับ ยากคำว่ายากกับบ่บ่เท่าใดครับเพราะว่าเขาต้องสั่งอ้อยทางอื่นมาแต่นี่สั่งปุ๊บผมก็เฮ็ดปั๊บเพราะว่าเขามีอ้อยเขาอยู่แล้วนะครับ ได้ครับได้ได้ครับ ครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามนะครับสนใจ อันไหนก็ทักมานะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ